เข้ามาในเกม นี่คือหน้าจอหลัก อันดับแรก ถ้าเราเป็น ไอ ดี ใหม่ เราจะยังไม่เจอ Non Axie นะฮะ ต้องไปที่หัวข้อ Axie มุมซ้ายล่าง และทำการกดปุ่ม Sync Axie ตรงนี้นะครับ และ Non ก็จะปรากฏตัวออกมา แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูสถานะต่างๆ และรายละเอียด skill ของ Non ได้ตรงนี้เลยนะครับ ถอยกลับมาแล้วก็ไปที่หัวข้อทีมครับ และเราก็จะสร้างทีมตรงนี้ได้เลย กด New Team ครับ นี่คือตำแหน่งการยืนทั้งหมด ตำแหน่งการยืน ตำแหน่งการยืนมีความสำคัญมากๆกับการเล่นของเราเลยนะครับ Axie ที่โจมตีจะโจมตีศัตรูที่อยู่ข้างหน้าก่อน แต่ในกรณีที่ศัตรูยืนบนล่าง Axie ที่อยู่แถวบนของเราจะโจมตีศัตรูที่อยู่แถวบน ถ้า Axie อยู่แถวล่าง ก็จะโจมตีศัตรูที่อยู่แถวล่างนะครับ แต่ถ้า Axie ของเราอยู่ตรงกลาง จะมีโอกาสสุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการโจมตีศัตรูที่อยู่บนหรือว่าล่าง ถ้าเรามี Axie ที่อยู่ในตำแหน่งแท้ง ก็ควรยืนหน้าสุดนะครับ เพื่อรับพลังโจมตีของศัตรู และนอนอีกสองตัวที่อยู่ด้านหลัง ก็ควรอยู่ในแนวเดียวกัน เพราะว่าถ้าเจอศัตรูที่ยืนอยู่บนล่าง เราจะสามารถคำนวณพลังโจมตี เพื่อกำจัดศัตรูไปได้ทีละตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเราจัดตำแหน่งการยืนเรียบร้อย เราก็ตั้งชื่อทีมได้เลย และเราก็ถอยกลับมากดที่ทีมที่เราสร้าง และกดปุ่ม Select นะครับ ถอยกลับมาปุ่ม Inventory ตรงนี้มีไว้เพื่อตรวจสอบจำนวน เอส แอล พี ของเราที่เราเล่นได้นะครับ เมื่อเราเคลมออกไปแล้ว ตรงนี้ที่เรามีก็จะเหลือศูนย์ทันที ส่วนโลโก้ตรงนี้ก็มีไว้สำหรับตรวจสอบระดับ rank ของเราได้นะครับ ว่าเราอยู่ rank อะไร ติด top หรือเปล่า แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้เราได้ดูกันนะครับ และถอยกลับมา รูปคัมภีร์ตรงนี้เมื่อเราเข้าไปแล้ว เราก็จะสามารถดู replay ย้อนหลังการเล่นได้นะครับ ปุ่มแชร์ตรงเนี้ยจะเป็นการคัดลอกลิงก์อัตโนมัติ เพื่อเราจะส่งลิงก์ให้เพื่อนๆ ได้ดูการเล่นย้อนหลัง และวิเคราะห์เกมของเราได้นะครับ เมื่อถอยกลับมา ปุ่มตรงนี้ก็มีไว้ add เพื่อนในเกม และรูปฟันเฟืองตรงนี้ก็มีไว้ให้เราตั้งค่าเสียง และตั้งค่าภาพต่างๆ ที่เราต้องการได้เลยสำหรับ ไอ ดี เริ่มต้นใน หนึ่ง วัน เราจะมีได้แค่ ยี่สิบ Energy เล่น หนึ่ง ครั้งเสีย หนึ่ง Energy ครับ และจะรีเซ็ตกลับไปที่ ยี่สิบ Energy ในเวลา เจ็ดโมงเช้า ตรงตามเวลาของประเทศไทย ส่วนโหมดของเกมนั้นจะมีทั้งหมด สอง โหมดครับ หนึ่ง คือโหมด Adventure แต่ว่าตอนนี้โหมด Adventure ถูกปิดทำการไป ก็คือเราสามารถเข้าไปเล่นได้ ไปลอง combo ของตัว Axie ของเราได้ แต่จะไม่ได้ เอส แอล พี นะครับ และเราก็จะไม่เสีย Energy ด้วยนะตอนนี้ ส่วนโหมดที่ สอง ก็คือโหมด Arena หรือว่าโหมด พี วี พี เมื่อเราเข้าไปแล้ว ก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นที่มี Non Axie สาม ตัวเหมือนกัน ถ้าเราเข้าไปเล่นในโหมด Arena แล้วเราชนะผู้เล่นอื่น เราก็จะได้รับ เอส แอล พี มาเป็นขวด เอส แอล พี ย่อมาจากคำว่า Smooth Love Potion นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า เอส แอล พี เนี่ย เราสามารถนำไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทได้ และ เอส แอล พี ที่เราได้รับจะมากจะน้อย แตกต่างกันไปตาม เอ็ม เอ็ม อาร์ หรือว่าระดับ rank ที่เรายืนใน rank ต่างๆนะครับ เอส แอล พี ที่เราได้รับต่อการชนะ หนึ่ง ครั้ง ก็จะเปลี่ยนไปตามการอัปเดตของทางผู้พัฒนาเกมนะครับ เอ็ม เอ็ม อาร์ ต่ำกว่า หนึ่งพัน ก็จะได้ หนึ่ง เอส แอล พี ต่อการชนะ หนึ่ง ครั้ง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็จะได้ สาม เอส แอล พี ต่อการชนะ หนึ่ง ครั้ง หนึ่งพันหนึ่ง ขึ้นไปจะได้ ห้า เอส แอล พี หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นไปจะได้ หก เอส แอล พี หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปจะได้ แปด เอส แอล พี หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปจะได้ สิบ เอส แอล พี สองพัน ขึ้นไปเราจะได้ สิบสอง เอส แอล พี และ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปเราจะได้ สิบสี่ เอส แอล พี ต่อการชนะ หนึ่ง ครั้ง และเราวัดจาก rank ของศัตรูที่เราเจอนะครับ ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม อาร์ ที่เรามี แต่ว่าเราจะเจอในศัตรูในระดับที่ใกล้เคียงกัน และนี่คือพื้นฐานเกม Axie Infinity ที่ทุกคนต้องทราบก่อนการเริ่มเล่นเกมนะครับ